เนี่ยเวลาเขียนก็ทำจุดเนาะ โอ้เก่งมากเลยเนี่ย เก่งมากเลย เนี่ยทำจุดไว้อ่ะเขียนตัวอีแล้วลูกเขียนตัวอีแล้วโอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าครูบังเขาเขียนกัน โอ้เก่งมากเลย เขียนตัวอีก็เป็นเนี่ยเขียนสองบรรทัดตามจุดเนาะ อ้าวเก่งเก่ง ต้องลากลงสิลูกลากลงบนล่างเออ จากบนลงล่างนะครับ เออ ลากจากบนลงล่างนี่ถูกแล้ว อ่ะตัวที่สามลากลงจากบนลงล่างนะครับ เออ อย่างนั้นแหละถูกต้องแล้ว เสร็จแล้วเธอก็ลากอย่างนี้ เออ ลากทีละเส้นเลย เออ เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นที่สาม เอออ่ะตัวที่สี่อ่ะเขียนใหม่ ลากบนลงล่าง เออ เดี๋ยวลากจากข้างบนก่อนอย่าเพิ่งไปข้างล่าง เออ เออ ลากไปหนึ่ง อ่ะสอง อ่ะสามโอ้ เก่งมากเลย